สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาสอนทำกิจกรรมใหม่ที่มีชื่อกิจกรรมว่าการผจญภัยของ Raz นั่นเองนะครับ และนี่นะครับเป็นการกลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับการแจก skin Raz ไซตามะนั่นเองนะครับหรือว่าไซตามะ Raz อะไรสักอย่างนี่แหละ รอบนี้นะครับก็เป็นรอบเก็บตกนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ในรอบที่แล้วนะครับก็สามารถมารับในรอบนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับใครที่อยากทำกิจกรรมเนี่ยเปิดเข้าเกมมานะครับมันจะขึ้นหน้าตาเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับให้กดกันไปที่ว่า <laughs> ให้กดไปที่คำว่าหน้ารวมกิจกรรมนะครับแบบนี้เลยนะครับกดเข้าไปแล้วนะครับมันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับให้กดไปที่การผจญภัยของ Raz นะครับกดไปที่คลิกครับ พอกดเข้าไปแล้วนะครับมันจะขึ้นหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับรูปแบบของกิจกรรมนะครับก็จะเป็นการสะสมการ์ดนะครับเพื่อที่จะไปกดคำว่าออกกำลังกาย <laughs> งงไหมก็คือสะสมการ์ดให้ครบสี่แบบนะครับเพื่อที่จะกดคำว่าออกกำลังกายหนึ่งครั้งนะครับเพื่อที่จะสะสมคะแนนพลังของเรานะครับให้ได้เยอะๆนะครับเพื่อที่จะไปตีบอสในด่านต่างๆนั่นเองนะครับแล้วการ์ดนะครับเราจะสามารถหาได้จากไหนล่ะให้เรากดไปที่คำว่าได้รับการ์ดได้เลยครับมันจะขึ้นหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับอันนี้คือกิจกรรมต่างๆนะครับที่เราจะทำนะครับเพื่อที่จะได้รับการ์ดนั่นเองนะครับก็จะมีกรอกโค้ดแชร์เพื่ออะไรวะเนี่ยกรอกโค้ดแชร์เพื่อรับการ์ดล็อกอินรายวันเข้าเล่นโหมดจับคู่หรือว่าจัดอันดับ หนึ่งครั้งหรือว่าสองครั้งเห็นไหมมันก็จะได้ กล่องมาให้เราเปิดนั่นเองนะครับพอเราเปิดกล่องแล้วใช่ไหมครับมันก็จะสุ่มการ์ดมาให้เราถ้าเราได้การ์ดครบสี่แบบปุ๊บเราก็จะสามารถออกกำลังกายได้หนึ่งครั้งนั่นเองนะครับผมโดยบอสแต่ละด่านนะครับก็จะมีแต้มบอกนะครับว่าเราต้องใช้แต้มเท่าไหร่นะแล้วก็คะแนนของเราเนี่ยสามารถดูได้ที่บนขวาได้เลยนะครับว่าเรามีแต้มเท่าไหร่แล้วนะครับผมและมีเทคนิคนึงนะครับถ้าสมมติเราแบบว่า คะแนนใกล้กับ เป้าหมายแล้วเนี่ยสมมติเราคะแนน สองพันแปดร้อย ใช่ไหมแต่ว่าเป้าหมายเลือด สามพัน นะครับเราสามารถกดโจมตีเป้าหมายไปเรื่อยนะครับจนจนกว่าเราจะชนะได้นะคือเราไม่ต้องรอให้แต้มเราเท่ากับบอสก็ได้นะครับก็คือสามารถกดก่อนได้นั่นเองนะครับหวังว่าคลิปนี้นะครับทุกคนคงจะไม่สงสัยอะไรเนาะถ้าสมมติใครสงสัยเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาบอกผมได้นะเดี๋ยวผมก็จะพยายามตอบนะถ้าผมเห็นนะครับถ้าผมไม่ตอบเนี่ยแปลว่าผมไม่เห็นนะปกติผมจะตอบทุกคนอยู่แล้วนะครับสำหรับคลิปวันนี้ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ไว้เจอกันวันเพ็ญเดือนสิบสองบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายนะครับ จุ๊บ